โอ้โหเป็นตาแซ่บบ่จ้าเนี่ย อื้อหือ พริกหลอนำ จะแซ่บบ่พี่น้องจ้า อื้อหือ วันนี้เราจะทำการ อุหน่อไม้หรือว่าหมกหม้อนั่นเองนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้พี่เต็มก็ใส่ อ่าน้ำยานางแล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ปรุงรสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะปรุงรสก็ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็ปลาร้านิดหน่อยเนาะแล้วก็เหยาะน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะพี่เต็มก็จะปิดฝาให้น้ำเดือดแล้วก็จะเอาหมูสามชั้นลงนะคะ หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้าหม้อเดือดแล้วนะคะพี่เต็มก็จะใส่หมูสามชั้นลงไป เลยนะคะ แล้วพี่เต็มก็สิต้ม แล้วพี่เต็มก็จะอ่า ต้มไว้จังซี่จนหมูสามชั้นสุกเปื่อยดีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วพี่น้องจ๋าพี่เต็มก็จะใส่ข้าวเบียร์ลงไป ใส่ข้าวเบียร์ <laughs> ใส่ข้าวเบียร์ด้วยพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์เราก็จะคนๆ แล้วก็จะรอข้าวเบียร์สุกบัดนี้ แล้วก็ถามมาเบิ่งตอนสุกเลยจ้า เนี่ยพี่น้องจ๋า น้ำแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวไปถาเบิ่งตอนตักใส่ถาดนะคะ เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาจัดจานกันนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง ป้องปลายสุขุสุคนเป็นตาแซ่บบ่ โอ้โหเป็นตาแซ่บบ่จ้าเนี่ย อื้อหือ พริกหลอนำ จะแซ่บบ่พี่น้องจ๋า อื้อหือ สุดยอดไหมล่ะคะไปะพี่น้องไปกินกัน